แน่นอนนะครับว่าช่วงนี้เราอยู่ในเทศกาลกินเจกันนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าบริโภคทุกอย่างงดเว้นเนื้อสัตว์นะครับเป็นการเทศกาลประจำของเราในทุกๆปีนะครับ ผมพามาดูเรื่องนี้กันบ้างครับล่าสุดทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับเกี่ยวกับอาหารเจนะครับผลปรากฏว่าพบ ดี เอ็น เอ สัตว์เนี่ยปนเปื้อนในอาหารเจกว่าร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า เลยนะครับ มีรายงานครับว่านายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเขาให้ข้อมูลครับว่าสำนักงานคุณภาพความปลอดภัยอาหารเนี่ยร่วมกับทางอย.นะครับมีการตรวจเฝ้าระวังอาหารที่นิยมรับประทานในช่วงเทศกาลกินเจอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมีการเฝ้าระวังทั้งปีครับและก็มีการไปพบครับว่าในอาหารเจเนี่ยพบ ดี เอ็น เอ สัตว์อยู่กว่าร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แบ่งเป็นอาหารสามกลุ่มด้วยกันก็คืออาหารที่เลียนแบบสัตว์นะครับอาหารประเภทเส้นผักผลไม้สดจากตลาดสดในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลจำนวน เก้าสิบสาม ตัวอย่างครับผลจากการตรวจวิเคราะห์เนี่ยพบครับว่าอาหารที่เลียนแบบเนื้อสัตว์นะครับเช่นเป็ดเจหมูสามชั้นเจลูกชิ้นปลาเค็มไส้กรอกจำนวน ห้าสิบเจ็ด ตัวอย่างตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของเนื้อสัตว์นะครับปนเปื้อนอยู่ในอาหารครับจำนวน สิบ ตัวอย่างด้วยกันคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า อาหารประเภทเส้นเช่นวุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่จำนวน สิบห้า ตัวอย่างนะครับทุกตัวอย่างตรวจไม่พบกรดซอร์บิกครับซึ่งไม่อนุญาตให้ใช้ในอาหารประเภทนี้นะครับแต่ตรวจพบว่ากรดเบน เบนโซอิกจำนวน เก้า ตัวอย่างคิดเป็นร้อยละ หกสิบ นะครับปริมาณที่พบอยู่ในช่วง สามร้อยสี่ถึงแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมครับซึ่งไม่มีตัวอย่างใดเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดนะครับทั้งนี้กรดเบนโซอิกและก็กรดเซอร์บิกเนี่ยเป็นวัตถุที่กะเอ่อวัตถุกันเสียที่ใช้ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์นะครับมีความเป็นพิษที่ต่ำครับแต่ถ้าได้รับในปริมาณที่สูงมากก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้นะครับเช่นเกิดผื่นคันคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องหรือหลายๆอาการที่ตามมาเป็นต้นนะครับ ผักและผลไม้สดเช่นคะน้าขึ้นช่ายถั่วฝักยาวแครอทมะเขือเทศส้มแอปเปิ้ลมันญี่ปุ่นจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวอย่างตรวจพบสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชตกค้างในส้มและแอปเปิ้ลจำนวน ห้า ตัวอย่างคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับโดยทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยระบุเพิ่มเติมครับว่าการกินเจเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับควรรับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักโภชนาการครับรับประทานอาหารให้หลากหลายชนิดและปรุงสุกใหม่ๆไม่ควรซื้ออาหารมาเก็บไว้นานๆนะครับหากมีความจำเป็นต้องเก็บอาหารนั้นควรเก็บไว้ในตู้เย็นและนำมาอุ่นก่อนรับประทานนี่นะครับสำหรับการรับประทานอาหารเจที่เลียนแบบเนื้อสัตว์ผู้บริโภคหรือผู้ปรุงอาหารควรเลือกซื้อวัตถุดิบจากร้านที่เชื่อถือได้ครับควรมีฉลากระบุสถานที่ผลิตวันเดือนปีและก็เครื่องหมายอย.หรือว่าเลขสาร อาหารระบบอาหารที่ชัดเจนนะครับเพราะถ้าแหล่งผลิตไม่ได้มาตรฐานเนี่ยบางครั้งอาจจะมีส่วนประกอบเช่นไข่นมหรือว่าเนื้อสัตว์ปนเปื้อนส่วนผักผลไม้เนี่ยก็ควรล้างน้ำให้สะอาดก่อนรับประทานหรือนำมาปรุงอาหารนะครับเพื่อจะความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภคและก็ได้รับความสุขทั้งกายและใจตลอดช่วงเทศกาลกินเจในปีนี้ครับนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับที่มีการไปสำรวจอาหารเจหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งใน หมูเจนะครับไส้กรอกเจที่เลียนแบบอาหารเจนะครับผลปรากฏว่าก็บางส่วนก็พบเอ่อ ดี เอ็น เอ ของเนื้อสัตว์เนี่ยปนเปื้อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ